สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเข้ามาอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เนาะ
สบายดี
มื้อนี้ก็พวกเฮาแต่งตัวอีกสีหน้าลำหน่อยนึงเพราะว่า เป็นคนป่า <laughs> คนป่าหนึ่งวันพี่น้อง
มาพรางตัวแล้ว
อืม
พรางตัว
ไปใส่เสื้อเฮา
พูดแล้ว แต่ว่าคือสีได้ย่างก่อน
ฮะ
คือสีได้ย่างไปเอา
ย่างไปแล้วข้ามไปข้างนั้นบ่
บ่ใส่เหือดอกมื้อนี้เขาสิย่างลุยป่าซะ
ย่างลุยป่าเนาะ
เพราะว่าเห็นนั่นฮอยสัตว์ป่าหลายอยู่มาซุกๆซุ่มอยู่ห้วยน้ำเนาะเขาคือไปจอบเบิ่งเนาะพอเด็กก็พรางตัวไป
อ่า ป้าบ่ได้ปลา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 พ่อใหญ่ มึงมึงพ่อใหญ่
อาจใช้เวลาย่างโดนเติบเป็น
เนี่ยปลา ตาอู้ตาเห็นบ่ฮะ
โอ้
ได้ปลาขาวหรือเรียวทุนมายิงเออปืน
ปะปากปะปาก
ปืนมายิงข้างนี้
ไป มานี่เลยพี่บอยเพื่อน
ไป
ไปไป ไปครอบปูครอบยาอยู่ต้นไม้เองไหม
เออไป
กินตะขานก่อน
ติดตามไปนำกันพี่น้อง ไปเดินทาง เนี่ย
โอ้
ได้นะมากล้วย เออ เนี่ย
กล้วยบ่ได้ลืมบ่ได้เอามา
กล้วยใส่
บ่ได้ถือ
เอา
ตรงไม้ก็ได้คนละต้น
โอ้พอจะซื้อกล้วยมา ไป
โอ้
เดินทางเข้ามาป่าเลยพี่น้อง
เกือบพ่อ
บนนี้ก็เป็น
กิน
ธงบอล บอลบ่พ่อใหญ่ โอ้ดินตม
ไม่ใช่ค่าเขาสิเขาสิว่าจังได
อืมอืม
นี่บ่
อืม
อยู่นี่บ่
นี่นี่นี่เออนี่ เอาไปห้าที่ต่างกล่องก่อน เอา ตัวนั่งรถ อ่ะวันนี้ก็ สิออกหาล่าสัตว์พี่น้องก็เลย มาขอบเจ้าถิ่นเจ้าทานเนาะ
แม่น
ผู้ที่ปกปักรักษาใน ดินดอนตอนหญ้าป่าไม้ อ่ะ
สาธุเจ้าถิ่นเจ้าทานปกปักรักษาเขตป่าแดนดินเด้อมื้อนี้ข้าน้อยสิมาขอสัตว์ป่าเด้อ ตัวที่ใดที่ว่ามันบ่รู้จักความขอให้ หาเราได้ตัวนั้นตัวตัวใดที่ว่ามีคำรู้ซื่อสัตย์ ต่อ หากตัญญูอยู่ก็เราก็บ่เอาเอาแต่ตัวสัตว์ที่เกเรเด้อขอจักโตจักใดเมื่อเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเด้อปู่ย่าตายายขอให้เปิดทางขอให้หาเห็นเด้อสาธุ
อ่ะ เอา อ่ะ ไปพร้อมแล้วเนาะ ไป ตอนนี้ก็ มึงยาก็มากับเซียนเพิ่นเนาะเฮาก็ได้ ขอบ อ่าเฮาก็ได้ขอบเจ้าถิ่นเจ้าทานเพิ่นเนาะ
หอยหมูป่าเว้ยดูเป็นแฟนเบิดเอ้ย เบิดไปแล้วบัดนี้
โอ้นี่ก็ไม่ไหววะนี่ นกนกนกพะยายเสียงนก โอ้ ต้องหกเถอะ
น้ำน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนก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 
โอ้นกกดติ
บ่
นกกดนกกด
มึงยาพี่อุ่น มึงยาพี่น้องมึงยาป่า ปลาคอลอยผ่านไปมันนี่ เพราะว่าเห็นหนำตีเป็นฟองไปเลยดืดๆๆๆไปเลย ปลาคอเนาะปลาคอมันขึ้นหวยซองนี้ โอ้ คันยิ่งทันไม่ได้ โอ้ มาเบิ่งเนาะหนำไซดิ หนำไซ ปลาคอมีได้ปลาคอนี่ หนำไซแบบ เฮ้ยป้าป้าป้านะปลาคอ
ไม่เอาบ่ติงน้ำบ่ติงน้ำบ่ติงน้ำ
ปลาคอปลาคอ ฮะ
ยามมีคนสิสัตว์สิตื่น สัตว์ป่าสิตื่น
ยิง
หึ คือเสียงคือหมูป่าทางในทางนั้น ไปจับไปจับ
ก็ได้มาทาง
เสียงคือหมูป่าบ่จักนี่
เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ เด้บอก ไปไปไป ไป เอาผู้ใหญ่ครับ อืม โอ้ พี่น้องชื่อเลยบ่ เขามาสุดก่อนเนาะเขามาเจอคนปลายเด้อ คนปลาย ตอนตอนนี้ไปใส่ไหน
มันบ่แม่นจุดนี้คนละจุด
คนละจุดป่ะ บ่จุดเดียวคนปลาเขายางไปดิ
โอ้ เป็นข้างหน้า
หนาบ่
อืม ลักเนาะเขาจะมาใส่
หืม
กับดักเขาเจ้า ย่างย่างเลาะแคมป์หอยไปเด้ เขาจะ สังเกตเห็นรอยรอยสัตว์หลายอยู่แคมป์น้ำเขาต้องไปย่างเลาะ แคมป์ห้วยไปจอบเบิ่งเผื่อสัตว์ลงมากินน้ำ
เดี๋ยวดิป่าป่าเห็นบ่
ปลาหลายตัว ตมอันตรายหน่อยหนึ่งเด้อ ระวัง
รูปคล้ายเลย
ดินมันลก
ตายดินลมแถวนี้ ป่าเขาปักเลย อู้
ดินล่มดินล่ม
เดี๋ยวบอกเลยว่า กินต้ม โอ้ ได้ใบใหม่เว้ย
ข้างในโลนข้างใน กกไม้ใหญ่นะพี่น้อง กกมันป่า
โอ้ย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 พ่อใหญ่ถือกล้องถือกล้องถือกล้อง
โอ้ ถือกล้องถือกล้องถือกล้อง งูสิงงูสิง งูสิง พุ่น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 
ใช่เลย ฮะ
อีพุ่น
ใช่เลย
เด้
ใช่ โอ้เออเออเห็นแต่หางเห็นแต่หางอยู่ก่อน เห็นแต่หางหัวใส่หัวใส่ โอ้
โอ้สัตว์ไปแล้ว
งูยังวะ งูสิงบ่
งูสิงงูสิง
โอ้น่า โอ้ ไม่ใช่ค่อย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 
สัตว์ไปแล้วสัตว์ไปแล้วพุ่น
ค่อยเด้อค่อย เด้อ งูจงอางมันผิดดิ ไปเลย โอ้
เลียไปแล้วพี่น้อง
เจองูพอพี่น้อง เจองูยาไตขึ้นมานี่ยิ่ง ยิ่งสองลูกก็ถือ เลือกขึ้นมานี่เลย เป็นงูป่าพี่น้องเลย ยาเนาะงูป่ามันกินบ่ได้
ยัง เบิ่งกระหอกดู มีบนห้องถูกไหม โอ้ลำบากเลยนึงพี่น้องเลย ปลาปลาคอย
กบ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 
ปลาคอบริกบ วิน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  ยิงใส่น้ำที่มันตื่น
นี่แหละ กบกบ กบ เป็นไม้
อืม อืม
โอ้ งูจงอาง หมักผักไข่ เป็นไง เป็นหนูวะ
นี่ไอ้น้อง ไม้สังไพ่บอกไม้ไผ่บ้าน
เอา เอาพี่น้องตอนนี้เขาก็ได้มาหอเลยเนาะนี่เป็นคือ ทินอาณาจักรคนป่า แต่ว่าตอนนี้เพิ่น อีกคนป่าคนนึงจะไปใส่ล่ะว่ามาสุดก่อนนะเจอคนนี้ เห็นบอกมันจะมีเครื่องใส่เครื่องซอยเพิ่น เป็นกระปุก เบียร์เหล้า เป็นกระตุกเป็นกระปุกเบียร์เหล้าใส่สำหรับต้มน้ำ ปุกเบียร์เหล้าเพิ่น อ่า เป็นหมอใส่สำหรับหมอนี่ก็มี อิหยังนี่เคียงเอามาไหม นาซีเป็นลูกทุนโนเนาะเพิ่นใส่สำหรับล่าสัตว์ มัน <laughs> ฟอริน เอาเบิ่งอาณาจักรเพิ่นแต่ก่อนนี่ นี่บอนเพิ่นนั่งเลย เพิ่นนั่งอยู่จุดนี้ แต่มามื้อนี้บ่เห็นเนาะ ไปเดินทางต่อพี่น้อง เห็นบ่ยังมีเครื่องมีของผมอยู่เห็นบ่ เป็นกระตุก เป็นกระตุก นี่ก็เครื่องใส่เครื่องซอยผม เนี่ย เครื่องซอย ป่าย่างก็มี ป่าย่างก็มี อ่ะ อ๋อ นั่นนี่วะ นั่นนี่วะ
ข้างหน้าข้างหน้าเลย
โอ้ เรียบร้อยฮะ โอ้ โบตก โอ้เป็นนกกระทุนเลยนี่ใต้นกตรงใหญ่ คอยคอยยัง คอยยังคอยยัง โอ้นกตรงใหญ่ใหญ่ โอ้โหเทิงเทิง ติงติงพี่ นกนกนก นกนกมันนี่นี่ ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มันคือบริ อืมเรียบร้อย เห็นบ่ ตกบ่ พ่อพ่อใหญ่ ฮะ ถือได้ เอ้า ใช่ป่ะ โอ้ บ่ถือว่ะ คือถือเว้ย นกหลายเว้ย โอ้ ยิงนกสองตัวพี่น้อง บ่ถือจักตัว ไป อ่ะ ตอนนี้เขาก็ย่างมาได้ได้ยางหนึ่งเลยเนาะ ถือว่าได้ยิงนกสองตัว แล้วก็ <laughs> บ่ถือจักบาท แล้วก็เจองูงูสิงบ่วะงูงูป่าเนาะ เจองูป่าตัวหนึ่ง
จักมือ
อืม นะ แล้วก็ยิงงูป่าตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ยิงบ่ถือ ที่จริงเราก็ ยิงวิดไปเนาะยิงมันซื่อเพราะว่างูป่าเป็นงูที่กินบ่ได้ก็เลย อ่า เฮ็ดยิงบ่ให้ถือกว่าซั่นซะ <laughs> แต่นี่เฮายางมาได้ได้อย่างหนึ่งเลยเนาะ อยู่กลางป่าเลยเบิ่งพี่น้อง อยู่กลางป่า บางว่าคือสิ มานแต่ว่าตัวนี้นางนางพกนกอยู่กับเซียน กับเทพแห่งเซียนเพิ่นถือกระทุนแก้มจ้องพี่น้อง มีนกว่าบางยานกมีนกแล้วก็กระหอกกระแตเนาะมันฮ้องเจ๊กๆๆๆนางพกนางมิดเงียบอยู่ นางเดียวหาอยู่
ไปไปต่อไป
เดี๋ยวขอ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 
เสียงกุกแก๊กกุกแก๊กเป็นยังวะ
ฮะ
เสียงกุกแก๊กกุกแก๊ก ค่อยๆค่อย
เสียงหยังเสียงสัตว์บ่
ไปพี่น้องได้ยินเสียงชื่อเสียงหนูพี่น้อง
ไปพี่น้อง
จอบเพิ่งจอบเพิ่งเสียงค่อยๆ
นี่พี่ปลาตัวนี้
โอ้ บ่มีเท้า มีแต่ห้อย
เสียงแกนี่นะ
โอ้พี่น้อง ห้อย เป็นข่อยหนูบ่
โอเค
มันเป็นข่อยนะพี่น้อง มันจะห้อยจับหนูไว้หนู
ไปยังไปยัง เฮ้ย
พี่น้องพี่น้องโตอย่างนี้พี่น้อง
ตาย ยังตัวยังตัวยังนี่
เก็บเป็นตาย่านแท้
ลินลินได้นี่
เก็บเป็นตาย่านแท้
แม่นบ่ ตาย ตัวลินตัวลินพี่น้องตัวลิน
เดี๋ยวบังมันกัดดิ
โอ้
ลองมันกัดดิ ลองมันกัดลอง
เบิ่งเบิ่งไกลเบิ่งไกลโอ้พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ตัวลิน ตาย กำลังเคยเจอเลยนี่พี่น้อง ป๊อเก็ตเก็ตอยู่เบิ่ง
เฮ้ยไปเลยไปเลย
เบิ่งบ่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 
จับเอาไว้
บ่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 
ถ้ามันถ้ามันไปฟาดบุ๊บเลย
บ้าสิไปฟาดมันได้ ฟาดจะได้ โอ้พี่น้อง
โอ้ยเก็บเป็นตาย่านฮะ
ตาเฮ็ดกระจงอยู่พุ่น
ตาย
โอ้มันบ่ย้านคนเว้ย
มันคดอยู่ในนั้นใช่ไหมก็คด
ตาย
อ๋อ นี่
อืมอืมอืม
มันคดได้
อ่ะ โอ้พี่น้อง มึงมึงยายางยางมาเรามึงยาแล้วมาเจอ นึกว่าเสียงอย่างแคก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 
โอ้ ข่อยว่าข่อยนั่นข่อยหนูนั่นแท้มันมันข่อยลิ้นมันมันมาคอดกินแมงไม้เนาะ
กินแม่งไหมวะตัวนี้
กินมดกินปวกนะ
กินปวกวะ
อืม
กินปวกเนาะ
หูนี่ มันคอดจริงๆ
มัวทั้งยางยางมามึงยาหู้หู้กันอยู่เนาะ
เออเออ เออข่อยถูเบิ่งข่อยทายเอาจริง
โอ้พี่น้อง ปอที่โตตัวมึงใหญ่เบิ่งเบิ่งฮะ
อ๋อ มาแล้วพี่น้อง
ตายมันโตงามแท้
โอ้ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้
โอ้
ตายเฮ็ดหยังกินวะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เดี๋ยวเอาว่าพวกนี้สิปล่อยให้ดีบ่
โอ้ตายมันคดคดเขาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆไป
คดคนละคนละ
เบิ่งไกล
โอ้มันมันบ่แล่นเนาะเป็น
โอ้มัน
มันน่าจะเป็นแบบสัตว์ว่า
โอ้โอ้
แบบมันมาเชื่อมคนต้องโอ้ ตาย
ว้าวพี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
อ้าย
โอ้ อ๋อพี่น้องตัวลิ่น อ่ะมันบ่หนีเนาะ
โอ้มันมันบ่แล่นบ่ไหวอันนี้มัน
มันบ่แล่นเนาะ
มันเห็นเสือเห็นหยังมันก็ขดอยู่แล้วมัน
โอ้ ตัวลิ่นพี่น้อง
อ๋อ ตายตัวเดียวนี่ก็
เบิ่งพี่น้อง นี่คือเป็น สัตว์ชนิดหนึ่งเนาะที่ว่าเลี้ยงดูด้วยน้ำนมสัตว์ที่มีเกล็ด เป็นชนิด เดียวเลยที่ว่าเลี้ยงดูด้วยนมเนาะเป็นตัวลิ่นพี่น้อง
อืมปาดเป็นตาย้านนำเกียดพี่น้อง
พูดนะ ตัวลิ่นนี่เวลา มันเจอ สัตว์เจออย่างต่างๆเจอคู่ต่อสู้อย่างต่างๆมันป้องกันตัวมันเองได้ มันโคตรงอโตขนาดนี้เลย
แกะเอาหางออกได้บ่
ป้าพี่น้องเอ้ยสุดยอดมา
อ๋อ
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่ง
ไปๆๆ
โอ้ ตา
ได้ผลแล้วป๊อโถเล็บปานเล็บมังกร
เด็บ บ่เคยเจอตัวลิ่นจักเทื่อพี่น้อง
อืม
มาเบิ่ง
อืม
โอ้ ตายแพงเลยตัวลิ่นนี่
โอ้ นับประมาณราคาบ่ได้
โลเงินโลละล้านบ่
เราสิไปปล่อยไสปล่อยบ่หรือว่าจั่งใด เอาไปเลี้ยงบ่
อืม
มันเป็นสัตว์มันสัตว์สงวนบ่พ่อใหญ่
เลี้ยงบ่ สัตว์สงวนนะ จะได้มาเจออยู่กลางป่านี่พี่น้อง
ลอยเลยบ่พี่น้อง
ก็เก็ดมัน
เป็นตานี่เนาะ
เบิ่งเบิ่งคันใจจังนึงนี่ย่างบ่ได้เห็นเลยพี่น้อง
หายากอะดิสัตว์นี่
แบบว่าเออมันมันคดขึ้นแนวนี่ใจจังนึงบ่ได้เห็นเลยนี่
เราเห็นเต่ากระรอกก็ยังหลายอยู่แต่ว่าลิ่นนี่หายากพี่น้องเอ้ย
เออ
มันอยากสูญพันธุ์แหน่แล้ว
โอ้ สัตว์สงวนสัตว์สูญพันธุ์สูญพันธุ์
เขา ระดับเอ่อโตละ คันเขาขายนี่ โอ้ขายก็ยังบ่มีบ่อนขายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
คือสิประมาณ สิบล้านพู้นแหล้วนี่สิบล้านกีบพี่น้องเอ้ยประมาณหมื่นห้าเนาะเป็นเงินกีบเงิน
อืม
lao เงินไทยก็ประมาณหมื่นห้านี่แหละ
มันบ่แล่นเนาะมันเจอศัตรูมันบ่แล่นเนาะไป ไป
อันผู้ใดสนใจติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง มาน่ะไปไปอยู่แคมป์หวยกัน
อยากเอาไปเลี้ยงบ่หรือว่าจั่งใด บ่อยากฆ่ามันอยากไปปล่อยหลายกว่าแต่ว่าคันปล่อยก็คือสิบ่บ่มีงบ
มา
<laughs> ต้องเข้าป่ามา
อะ เอาพี่เอาพี่
อืม โอ้ โอ้ ตาย
โอ้ แจ้งบ่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดินมันสิหมดน้ำได้บ่พี่น้องลองเบิ่งเด้อ
โอ้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เวลามันถึงน้ำมันสิ จมเนาะ
โอ้ตัวเพิ่นใหญ่
จม จมจม
มันระบบป้องกันตัวเพิ่นเนาะโคตรแท้โคตรว่า
ปลาซิวก็ได้
โอ้ปลามาตอมมันได้กิน
พอพี่น้องย่าตัวลินพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้อง
เบิ่ง
มากับเซียนเพิ่นมื้อนี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ววันนี้นะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผลงานผลงานตัวบักใหญ่
คนงานบ่ให้พลาดพี่น้อง
จะได้กินเนาะ <laughs> อยากกินบ่หรือว่าอยากบ่อยเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้สัตว์สงวนกินบ่ได้เด้
เฮาเอาไปเลี้ยงได้อยู่พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงติดต่อมาเลยเนาะ
สัตว์สงวนกินบ่ได้ต้องปล่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คันปล่อยนี่ก็คือสิบ่มีเงินได้บ่ได้อั่นค่าเข้าป่าจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> จั่งใดโอ้ยอีไตตนมันเว้ยโอ้อบกันบ่เนาะ <laughs> เอาหยอกเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างอนามัยตัวมันเนาะ
ไปเบิ่งอยู่เว็บไซต์ก่อนว่าเราจะไปกวดสอบเบิ่งเว็บไซต์ก่อนเนาะว่าเว็บไซต์ของกระทรวงเอ่ออนุรักษ์สัตว์ป่าเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นสัตว์สงวนบ่หรือว่าเพิ่นนั้นห้ามหรือเพิ่นบ่ห้ามเนาะคันเพิ่นบ่ห้ามนี่ก็แม่นอาหารค่ำ <laughs> คันว่า
เฮ็ดเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่เฮ็ดอบบ่
เออ เราจะลองเมนูอบเนาะ
เฮ็ดอบเนาะ
อบ
อ๋อที่โทรป่าป่า
คันว่าเป็นเป็นสัตว์สงวนเราก็จะจะปล่อยเนาะหรือว่าจะหาเอาไปไปเลี้ยงเนาะ
ไปเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนติเอาไปแป๊บอู้เพิ่นสิหาได้
ไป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 แม่ก่อนเนาะ
อื้อ
โทรมีแต่
บางเทื่อเพิ่นสนใจไปเลี้ยงเนาะ
เออให้ได้สิโอ้มันครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
หมานคักหมานแน่
มันแล้วมันแล้วไปตกมันบัดนี้โอ้ถือว่าเข้ามากับเซียนพญายบ้านนี่มุ้ยผาดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงกระหอกกระหอกกระแต
อยากกลับแล้วผมอยากกลับหลายกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยได้ตัวใหญ่แล้วพอแล้วว่ะเห็นกระรอกก็บ่กล้าบ่อยากยิงแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นก็แถวนี้มันสัตว์ป่าหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อ
เบิ่งเบิ่งโป่งใส่บ่ไปเนาะ
ธรรมชาติบ้านบ้านนาอยู่ลาวฝั่งลาวเรานี่อุดมสมบูรณ์อยู่โอ้ยังเอ้ยพี่น้องโอ้ต้องเก็บมังกรบ่เคยเห็นเกล็ดมังกรเนาะเบิ่งอยู่นี่แหละเกล็ดมังกรเกล็ดนาคเข้าไปเอาหางมันจุ่มน้ำนี่ว่าจะบ่แคว่านาคกูเลย
อืม
บ่กล้าจับเลยได้นี่
ไปเดี๋ยวเดินทางกลับไป
กลับกลับกลับพอละ
ไป ไป
พอละ
ไปเซียนพ่อใหญ่บ้านมื้อนี้โอ้มาแล้วพี่น้องเย่เด้อเบิ่งเย่
ส้มเชยเย้
เจอดินตัวหนึ่งพี่น้อง ฟ้าบ่เกิดบ่ฝัน เดินทาง ตั้งชีวิตเครื่องชีวิตเนาะมาเข้าป่า กำลังมาเจอลินตัวแรกพี่น้องย่างโยกๆเป็นๆเลย โอ้ ถือว่ามันๆพี่น้องมาเลย นี่ บรรยากาศอยู่กลางป่าเด้อพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ อยู่กลางป่า ต่อไปพวกเราก็สิ กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง จะได้พ่อใหญ่ เคยเจอโอ้ย จะได้พ่อใหญ่เคยเจอแบบสัตว์
หยอกซื่อ เคยอยู่พี่น้องตอนสมัยเฮามาป่านี่ได้อยู่ประมาณสองตัวที่แบบประสบการณ์เคยเห็นมานี่ลิ่นนี่
เคยได้หรือเคยเห็น
เคยได้เคยได้เคยได้อยู่
เคยได้ ถึงยังถึงมองวะ
บ่เราก็มาหาใส่แห้วนี่แหละใส่แห้วแล้วเราก็เห็น
หาปลา โอ้แบบ
มันมากินมดกินหยัง
มันมักกินมดเนาะ
แม่นอะ
ดินนี่กินไข่มดได้หนู
กินมดกินมดกินปลวกว่าซั่นน่ะ
กินมด กินปวกว่ะ
แม่น
โอ้ถือว่าส่วนน้อยคนที่ว่าจะพบ เจอพี่น้อง น้อยคนร้อยคนมีอยู่คนหนึ่งคนบางที่พันคนมีอยู่คนหนึ่งคน ที่ว่าออกมาเจอดินนี่เนาะ สัตว์ชนิดนี้ที่เป็นสัตว์ที่ว่า สงวนพันธุ์ราคาแพงพี่น้องทางฝั่ง lao ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดเข้าป่าเจอคือแนวนี้เนาะถือว่า โศกใหญ่ที่สุดเลยโอ้โห ลุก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 ถือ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 
โอ้ ขากลับยังเจอนกอีกพี่น้องเอ้ย นกเอียงเนาะ อื้อ เสียงคือกาเนาะก๊ากกา
นูนู เสียงยังไง
นกพู้นแหล้ว
นก นี่นี่ครับ มา เสียงยังไงตัวนี้ เสียงแมงผู เสียงคอหมอเสียงคอหมอ เสียงคอหมอไปไปไปถือถือทีมถือทีมพี่น้องไปสิพาเบิ่งคอหมอ เสียงคอหมอห้องพี่น้อง ตรงไงหนึ่งของไอ้พุ่น กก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 หลุด ยังมายังมา เสียงคอหมอพี่น้อง ขอย่างขอย่างพี่น้อง เดี๋ยวๆอู้อู้นกลายดิ โอ้ เนี่ยติ้ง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  โอ้
พอละ
โอ้
นัดสิเบิดแล้วครับ ไปอัพไปแล้ว
ไปพี่น้อง
ล่างตัวล่างตัว
คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตามพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดสืบไลค์ให้พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป สำหรับเกมนี้เฮาเดินทางมากับเทพแห่งเซียนกับสองเซียนแห่งหมู่บ้านเนาะก็สิขอ ลาไปก่อนมื้อนี้เก็บไปหนึ่งแต้มพี่น้อง
หนึ่งผลงาน
หนึ่งผลงานเป็นตัวดินเนาะถือว่า ประสบผลสำเร็จในกา ส่วนน้อยเนาะถือว่ามื้อนี้โชคดีที่สุด
กิน กินแห้งเลยพี่เนาะ
ไปโอพี อี พี หน้าเจอกันไหม